เพื่อนๆวันนี้เราจะไปออดิชั่น The Voice กันนะครับผมที่เชียงใหม่นะครับในวันที่สามถึงวันที่ห้านี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงห้าสิบเจ็ดนะครับเก็บเจ็ดโมงก็จองรถเที่ยวแปดโมงไว้ ขึ้นรถกินบัสไปนะครับผมก็จะเอากีตาร์ไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไปออดิชั่นดูในการออดิชั่นก็จะเอา บัตรประชาชนไปนะครับกับสำเนาบัตรประชาชน เพื่อใช้ในการสมัครนะครับผม กำหนดจำนวนก็ แปดร้อยคนต่อวันนะครับ ก็ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า <laughs> บอกกันเลยว่าไม่เคยไป เชียงใหม่ด้วยตัวเองสักทีนะครับผม ก็นี่จะเป็นครั้งแรกที่ลองขึ้นรถตู้กินบัส นี่ก็แต่งตัวนะครับปกติไม่แต่งตัวแบบนี้สักทีนะฮะก็ นี่เป็นอะไร
สวัสดี
โอ้โห นี่มันก็ผลักเราตกโต๊ะเลยครับผมรักกันจริงๆนี่หว่า
เออต่อถึงเวลาเดินทางแล้ว
เหรอ
Yes
ก็อาจจะได้เวลาเดินทางนะครับเราก็จะเริ่มจะไปตอนนี้ก็ยังต้องใส่กันแดดนะครับผมเนื่องจากแดดประเทศไทยนี่รุนแรงเหลือเกิน เอาละฮะเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บขสนะครับพะเยา ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับคนแบกกีตาร์ของเรา
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับ
เอาไปเลย
เขาเป็นอะไรเนี่ยไอ้น้องคนนี้
ไป
อืมเอ๊ะ ก็คนแบกกีตาร์ค่อนข้างที่จะน่าล่าเริงนะ
อ่ะกำคนเดียว
อ๋อตัวคนเดียว ตอนนี้ก็ลุ้นระทึกมากนะครับผม อีกสิบนาทีรถจะออกนะครับ มาทำเบ็ดนมนะครับ คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> สงสารเจ้าไหน
คุณว่างใช่ไหม ฮะ
สงสารเจ้าไหนแล้วนะ
จริงเหรอ บอกไม่ไร
เมื่อกี้เลยค่ะ
เหรอ
บอกเพิ่งอะไรวะแล้วกูเป็นยังไงค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ เบ็ดเฉย ด่วนนะครับน้อง รีบไหมครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเลทแล้วครับผม ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบกว่า ตอนนี้ถึงบขสแล้วนะครับ ก็เราเราจะไปดูรถของเรากันว่าอยู่ตรงไหน เร็วๆ <laughs> หาไปยืนยันตัวตนก่อน
เอาอันนั้น รถ
ว่าเรามาแล้ว
รถใบรถมาทำไม
ใบรถอยู่ข้างหลังโทรศัพท์ครับ ชานชาลาเนี่ยเจ็ดแปดเหรอ ถึงบขสแล้วนะครับ นะ
ใบรถ เอาใบรถมาเอง
อยู่ข้างหลังโทรศัพท์
เออกลับไปก่อน
นี่เราจะขึ้นรถคันนี้นะครับผม จากนั่งรถมาเนิ่นนาน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ สถานีเชียงใหม่
โอ้
ไม่รู้ว่าเซ็นทรัลอยู่ตรงไหน <laughs> กูจะหาเจอไหม ยังไงก็จะเปิด จี พี เอส หาดูนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะมาหาอะไรกินนะครับ เจ้าน้อยคนนี้ เชิญแบกครับ แล้วก็ร้านเซ็นทรัลอยู่ไหนก่อน ฮะ เหรอ อันนี้เหรอ นี่ไม่ใช่ นี่เป็นโรงแรม พูดกลางสิ พูดเหนือทำไม
เอ้าก็คนเหนือนี้
เรา เราคนกลางนะ มีคนบอกว่าถ้าพูดเหนือ อีถ้าพูดกลางจะโดนชาร์จเพิ่ม
แม่น
ว้าว พระเจ้าช่วยครับ นี่สั่งอะไรกินครับน้อง
ราดหน้าค่ะ
ราดหน้าเหรอครับ นี่ก็มีน้ำผลไม้อะไรด้วย มาแวะกินข้าวกันก่อนนะครับผม ซุปนี่ ซุปนี้ อันนี้คือตกรถนะครับผม <laughs> แล้วก็เราจะขึ้นตุ๊กๆนะครับเหมาจ่าย
ตกรถ ยังตกรถยัง
ฮะ
เราตกรถยัง
ใช่
ตกรถ
เราต้องเหมาจ่ายตุ๊กๆร้อยห้าสิบบาท นี่น้องคนนี้ โหยังซิ่ง <laughs> ซิ่งมากครับ นี่น้องกินอะไร มีสตรอเบอรี่อยู่ในนั้นอยู่นะ
อะ
อืม
มีด้วยเหรอ
ใช่ ก็เราจะไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับผม ซึ่งงานเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ตอนนี้ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไปไม่ทัน ทำไมหน้าดำยังวะ ก็จำกัด แปดร้อย คนต่อวันนะครับ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า ลุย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  เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลแล้วนะครับผม ในความไม่เคยมานะ หลงเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้หลงจริงๆนะ ยอมรับว่าหลงยอมรับว่าผมข้างใครอ่าตอนนี้ก็วนลงไปเล่นอีกรอบนึง
ลงลงไปแหม
ขึ้นขึ้นลงลงแบบ <laughs> ลงอย่างนั้นเดี๋ยว
คนเยอะมาก
เยอะมากครับ ตอนนี้คือเต็มนะครับสมัครไม่ได้แล้วต้องมาอีกวัน
เต็มแล้ว เต็มในเวลาตีแบบ เที่ยงแปดนาที
ครึ่งชั่วโมงเอง ตอนนี้คือเราจะต้องไปหาที่พักนะครับผมเพราะว่า คนสมัครเต็ม กะจะมาวันเดียวจบแต่เป็นไปไม่ได้ครับต้องอยู่อีกวันหนึ่ง ก็จะไปหาที่พักก่อน เราจะเอากีตาร์ไปไว้แล้วก็หาเที่ยวกันนะครับ ยังไงก็พรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับผม
หาเที่ยวกันเหรอ ทุกคน
วันนี้ผมมาออดิชั่นรายการอ้าวเชีย
ไม่ได้ทาย เอาไหม
สวัสดีครับวันนี้ผมมาออดิชั่นรายการ The Voice นะครับผม ซึ่งมาตั้งแต่สิบโมงแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับค่อนข้างที่จะ
สองแล้ว
นานนิดหน่อยสองแล้วเหรอ
สองจะสามแล้ว
ก็สองทุ่มนะครับโอ้สองจะสามแล้วเหรอ
อืม
ได้แล้วกู ไปจะนอนเวลาไหนเนี่ย
ไม่เป็นไร
ก็ไม่ได้พักผ่อนนะครับผมดูขอบตา ชีวิตแม่ง
เอ้ยยังพูดคำยาว
มีชีวิต สุดยอดเลย ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะครับมือสั่น
ตื่นเต้น เออเมื่อกี้เข้าไปแล้วปิยังจะได้พอมีอย่างพอ
ชาเลย ก็ตีคอร์ดผิดนะ ตื่นเต้นด้วย
ไปตีข้อพี่ตอนไหนจังว่าไหนจังว่าไหน
ฮะ จะว่าต่อไม่รู้ ใกล้จะจบอ่ะตีคอร์ดผิด
มันมันเพี้ยนก็
ใช่
มันเพี้ยนไปมากเลยเหรอ
เพี้ยนมากเลย
โอ้ my god มันเป็นยังมันเป็นยังประสบการณ์ปีหน้าอย่างนี้เว้ย
ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ก็ได้เวลากลับของเราแล้วนะครับก็เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยตีคอร์ดผิดด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าสิผ่านหรือเปล่าเนาะ ก็มาลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็ The แบกของเรานะครับวันนี้ต้องยกให้ เอ็ม วี พี คนนี้เลย
แบกไอ้อย่าง
แบกทั้งกีตาร์แบกทั้งกระเป๋า <laughs> ตอนนี้ผมคือ ถ้าไม่มีเขานี่แย่เลยนะครับผมเนี่ยเอ้ยคิมิโนโตะ
<laughs> โอ้
คิมิโนโตะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียง <laughs> เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ